มื้อนี้ครับ ให้พี่ให้น้องได้ มาบ้านเฮานะครับเนาะ
สวัสดีครับ นิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานลอยกระทงบ้านหนองเหล็ก ตำบลตาเกษ อำเภออุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษนะครับ เพิ่นจัดงานใหญ่นะครับ แล้วก็มีหนังมาฉายนะครับนี่ แอมไฮไฟนะครับ เจ้าของเพิ่นเจ็บแขนครับนี่ เจ้าของหน่วยหนังเพิ่นผู้นั่ง อันนี้โดบน้ำอยู่ครับนั่นนะครับ แต่ว่าก็มานะครับ ถึงขึ้นอุปกรณ์ได้ค่ำแน่นะครับเนาะ แต่ก็เป็นบรรยากาศงานลอยกระทงแบบ วิถีบ้านเฮานะครับเนาะ คือเพิ่นจัดมื้อนี้ จริงๆ มันเป็นวันลอยกระทงเนี่ยมื้ออื่นนะครับ แต่ว่าบ้านหนองเหล็กเพิ่นจัดมื้อนี้นะครับเนาะ มื้อนี้วันที่ 4 พฤศจิกา 2568 นะครับ นี่เพิ่นกำลังดึงจอนะครับ เพิ่นว่าให้ลูกชายมาซอยเพิ่นนะ ลูกชายเลิกโรงเรียนแล้วจะมาซอยเพิ่น ลูกชายเพิ่นเป็นครูนะครับ นี่ล่ะ จากฉายหนังนี่ล่ะ ส่งลูกเรียนจนเป็นครูนะครับ เพิ่นว่านะครับเนาะ จากเคยสัมภาษณ์เพิ่นนะ แอมไฮไฟภาพยนตร์นะครับเนาะ ข้างคุณเสียงที่เฮาได้ยินอยู่เป็นเวทีใหญ่เหมือนนะครับ เวทีหมอลำนะครับผม เบิ่งบรรยากาศที่ปั้นงานในกรุงเทพฯนะครับ เฮ็ดใหญ่ได้ใหญ่นะครับ นี่ครับ พุ่น ทางพุ่นเป็นเวทีลอยกระทงเพิ่น แล้วก็มีแม่ค้าแม่ขาย โอ้ คึกคักเลยครับนี่ บ้านหนองเหล็กนะครับ ตำบลตาเกษ อุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษนะครับนี่ เป็นลอยก่อนมื้อหนึ่งเนาะ จริงๆ วันลอยกระทงมันเป็นมื้ออื่นนะ วันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ วันเพ็ญเดือน 12 มื้ออื่น แต่ว่าเพิ่นก็ลอยมาจัดงานมื้อนี้นะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศนะครับ นี่กำลังขึ้นจอนะครับ เอามีการมีงานก็ติดต่อไปเถอะครับ แอมไฮไฟภาพยนตร์นะครับนี่ หนังของบ้านโพนข่านะครับ ศรีสะเกษบ้านเฮานี่นะครับ มาอำเภอเมืองนะครับนี่ เพิ่นเทสเสียงระหว่างหั้นนะ ผมไปคุยกับเพิ่น ถามสุขภาพเพิ่น เจ้าของหน่วยนะครับ จอกำลังสวยนะครับ นี่ FC เพิ่นขอมาอยู่เด้ หน่วยนี้เพิ่นมี FC ประจำอยู่เด้ เบิ่งในช่องผมเนาะ ครับ มันยังถามกันอยู่นะครับเนาะ บรรยากาศนะ เอาครับ เพิ่นสิลองนะครับเนาะ เอา นี่แหละครับ หนังหน่วยจิ๋ว งานก็บ่ธรรมดา มีเรื่อยๆ นะครับเนาะ <laughs> เจ้าของเจ็บแขนนะครับ ก็มาลุยนะครับมื้อนี้ งานต่อเนื่องเลย 3-4 มื้อนะครับ ของแอมไฮไฟนะครับ ภาพยนตร์นะครับ เบิ่งเฮาเบิ่งหนังแล้วเฮาจะเบิ่งไปรีวิวในเวลาเพิ่น เดี๋ยวสิไปเบิ่งรีวิวบริเวณงานให้เบิ่งนะครับเนาะ ไปเจอพี่น้องเพิ่นว่า เออ เอาไปลงเพจให้เด้อเพิ่นว่านะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับนี่ แอมไฮไฟภาพยนตร์ เพิ่นเปิดเพลงแล้วนะครับ คงจะมีลิขสิทธิ์เนาะเพลง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในงานนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ รอบๆ งาน เพิ่นกำลังเทสเสียงอยู่นะครับผม บรรยากาศงานลอยกระทงหนองเหล็กครับ
สวย
ดูบรรยากาศนะครับงานเพิ่นแม่ค้าแม่ขายหลายเป็นตะมวนนะครับ จัดงานได้ใหญ่อยู่ครับบ้านหนองเหล็กเนาะนี่คือบรรยากาศในงานของ ลอยกระทงครับผม มีคนละเคิงนำได้ครับใส่สิทธิ์คนละเคิง นี่คือ
โดนหนึ่งสอง
งานลอยกระทงบ้านหนองเหล็ก
ครับขออนุญาต
ตำบลตะเกดนะครับ
พ่อแม่พี่น้องชาว ตำบลตะเกดนะครับโดยเฉพาะหมู่ที่5บ้านหนองเหล็กนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน อุทุมนะครับอยู่ตรงไหนเนาะยันนี่ เพราะช่วงนี้น่าจะได้เวลา อันเป็น สมควรแล้วนะครับที่เราจะจัดการเปิดงาน ลอยกระทงประจำปีของเรา เพราะใน
สำหรับกระทงนะครับเนาะ ตามที่ผู้จัดงานนะครับผู้จัดงานได้ตั้งกฎกติกาขึ้นนะครับเนาะ ว่าอันดับแรกนี่ให้อุดหนุนนะครับให้อุดหนุนกระทงจากทางกลุ่มหมู่บ้านก่อนนะครับ
แจ้งให้ที่เพื่อนๆพี่ๆครับ
โอ้ยไอเดียของกระทง
ในช่วงระหว่างนี้เราก็ต้องรอประธานในพิธีนะครับท่าน
สวยงาม ครับ
ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะครับ
นี่บอกครับ
คาดว่าจะเดินทางมาถึงประมาณ
จักบาทครับ
19 นาฬิกาหรือว่า1 ทุ่มนะครับก็ประมาณนี้ช่วงนี้ ทีมงานพี่น้อง
25 บาท
ร่วมชื่นชมบรรยากาศ
แล้วก็จริงๆจะมีตัวกลับหมากันหนึ่ง
โอ้ครับครับครับ
บ้านเราในการ
คลองออดหลอดที่ศรีสะเกษ
แต่ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลเกตขอย้ำกับพี่น้อง
อันนี้
ชาวตำบลตะเกดโดยเฉพาะหมู่5บ้านหนองเหล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
เริ่มต้นที่20
โดยการนำของท่าน
สวยสวย
ผู้นั่นอุทุมนะครับ
ครับ
homemade
โอ้
คาดว่าไม่เกิน
กระเทียมดอง
ปีหน้า
ครับ
ก็
อันเท่าไหร่กระเทียมดอง
เสริมแอสฟัลติก
อันนี้
ลาดย่าง
200อันนี้100
รอบหนองเหล็ก เพื่อเป็นแหล่ง
คลองอลอดพรุ่งนี้เจอกัน
ในนาม
ขอบคุณครับ
ท่านผู้นำอยากให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวกำหนดการของเราต่อไปโอกาสนี้ขออนุญาตแจ้งให้ทราบต้นประมาณนี้
นี่คือบะหมี่คลุกนะครับนี่คลุก เนี่ยเส้นบะหมี่นะครับ
มิมขอนี่หน่อย
เดี๋ยวเราจะลองชิม
ชุมพรค่ะ
โอ้นะครับนี่ครับคือนี่คือบะหมี่อะไรนะครับ
ใช่ค่ะนี่หนูก็เพิ่งกลับมาอยู่บ้าน
บะหมี่อะไรนะ
บะหมี่คุกใช่ไหมบะหมี่คุกค่ะ
โอ้บะหมี่คลุกนะครับนี่โอ้ โหน่ากินน่ากิน
พี่เฟื่อง
โอ้ให้ชิมนะครับให้ชิม ให้พี่เฟื่องชิมเลย
ชิมเลย
บะหมี่คลุกแม่ค้าให้ชิมนะครับนี่ เป็นยังไงครับจากแม่ค้าอยากนำเสนอนะครับนี่ เป็นยังไงรสชาติ ฮะ
เข้มข้นเลย
เข้มข้นโอ้ครับนี่ครับบะหมี่คุกนะครับ
น้ำคลุก
คือ
อร่อย
โอ้ สุดยอดสุดยอดน่ากินเนาะโอ้เฟื่องลุยเลย <laughs> ครับขอบคุณแม่ค้าด้วยครับอยากให้ชิมนะครับ งานลอยกระทงบ้านหนองเหล็กก็เราได้รู้จักนะครับกับ แม่ค้าแล้วก็ร้านที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ได้เห็นกระทง ในรูปแบบของดอกบัวนะครับนี่25 30เริ่มต้นที่20นะครับแล้ว นะครับนี่ ให้คุณชิม เอาละครับเราจะชิมบะหมี่คุกนะครับ ยังไม่มีชื่อร้านใช่ไหมครับ บ้านเลขที่ 23นี่นะครับชื่อร้านนะครับ เข้มข้น
อืม อร่อยดีอ่ะ
มันจะไม่หวานมันกับพอดีเลย อร่อยเพื่อนว่าอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
ใช้ได้เลย
ชอบเลย
ไม่ต้องปรุง มันไม่ต้องปรุงอะนะ
ไม่ต้องปรุงเลย
เขาปรุงไว้แล้ว
พรุ่งนี้เจอกันที่คลองอ่อนหลอด
อ่า
ร้านบ้านเลขที่ 23นะครับ
อ่า
อร่อย บะหมี่คุก กล่องเท่าไหร่ครับ
20 บาทเอง
20 บาทนะครับนี่โอ้อิ่มเลยนะครับนี่ อ้าวอย่าลืมนะครับเจอกันที่คลองอ่อนหลอดศรีสะเกษพรุ่งนี้นะครับ
แต่ว่าที่คลองอลอหนูจะขาย 30 เพราะมันจะเป็น แพ็กเกจที่พร้อมทาน
กลางเลด
ก็จะเป็นกล่อง20
กับคลองอลอด 30 นะครับเพราะว่าแพ็กเกจจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะทำไมขายที่นี่ 20คลองอลอดทำไม 30อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจนะครับนี่ครับชื่อร้านนะครับบ้านเลขที่ 23 นะครับ เริ่มต้นที่ 20โอ้ขายดีนะครับร้านนี้นะครับโอ้นะครับ นี่ก็อยากให้ นิคมออนทัวร์นำเพิ่นนำเสนอให้ผมครับผมก็เลย เฟื่องฟ้าต้องเบิดกองครับ แซ่บนะครับ แนะนำบอกต่ออร่อยเนาะ ตรงนี้คือสถานที่ลอยกระทงนะครับ วันนี้เป็น วันลอยกระทงของบ้านหนองเหล็กนะครับ ตำบลตาเกษอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษพาพี่น้องมาชมงาน นะครับในวันก่อนวันลอยกระทงนะครับจัดก่อนนะครับนี่ครับของชุมชนนะครับกระทงจากชุมชน เป็นวัสดุจากธรรมชาตินะครับนี่ คุณยายๆมานั่งขายอยู่นะครับชุมชนนะครับผม นี่คือบรรยากาศของเวทีนะครับเวทีกลางของงานนะครับผม บรรยากาศการลอยกระทงบ้านหนองเหล็กมีหนังกลางแปลงแล้วก็มี หมอลำซิ่งนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ